กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหารไม้เก่าอยู่ล็อกที่หนึ่งเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดอยากมาชมบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่งก็สามารถมาชมได้ อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามอยู่ติดถนนหลักเลยจ้า เส้นขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์หาบ่ยากติดถนนใหญ่เลย สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสั่งเฮ็ดเนาะจ้าเนาะเอาแค่นี้ บ่มีระเบียงบ่มีบันได ยกไปทางหลังแบบนี้เลยจ้า ห้องน้ำก็ไม่เอา ในส่วนของประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานทึบเนาะ ไม่ได้ติดกระจกเพราะว่าเป็นแบบทึบทั้งเบิดเลย บ้านหลังนี้ก็จะยกไปวัดจ้า ยกไปถวายวัดเนาะมีขนาดสามคูณห้าเมตรห้าสิบ มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังเพื่อต่อเติมห้องน้ำเนาะ อยู่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า ทางร้านแจ้งว่าประตูหน้าต่างเป็นแบบบานทึบก็เลยอยู่ในราคานี้เนาะแต่ว่าก็สามารถต่อรองกับทางร้านได้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ทางร้านก็เน้นใช้ไม้เก่าเนาะจ้าเนาะบ้านไม้เก่า เน้นไม้จิกไม้แดงไม้รวมนี่ล่ะจ้าไม้เนื้อแข็ง นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสำหรับบ้านทรงเตี้ยนี่ทางร้านบ่มีเหล็กฉากยึดเสาให้เนาะเหล็กฉากยึดพื้น เหล็กฉากยึดพื้นก็คือยึดเพิ่มความแน่นหนา แทนการฝังดินแต่ว่าทรงเตี้ยนี่บ่มีให้ การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วประเทศไทยส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงจ้าจะได้คุยรายละเอียดได้ชัดเจนกว่าเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ทางร้านไปส่งหรือว่าอยากสั่งเฮ็ด ตั้งแต่พาท่านผู้ชมชมแบบบ้านมาก็มีบ้านหลังนี้ล่ะแปลกกว่าหมู่ พาชมแบบบ่มีบันไดบ่มีม้านั่งด้านหน้าเนาะ ก็ชมแบบแปลกๆไปนำกันจ้าก็ นำมาให้เบิ่งให้ชมเนาะก็คือสามารถสั่งเฮ็ดได้ทุกรูปแบบ บ่ว่าสิสั่งแบบบ่มีบันไดก็เฮ็ดให้ได้จ้า มาจอบบ้านลุงหารเนาะยังบ่ได้ลงสีอีกแล้ว ย้านลุงหารส่งก่อนก็เลยพาท่านผู้ชมฟ้าวมาเบิ่ง พาท่านผู้ชมปีนบ้านขึ้นมาชมบนโตบ้านจ้า ภายในบ้านก็จะคือแบบคล้ายๆเก่าที่เคยพาชมมาเนาะ ฝ้าไม้เป็นฝ้าไม้ เดินสายไฟไว้เรียบร้อย ก็คือทรงแบบนี้จ้ารอแต่ลงสี เดี๋ยวทางร้านก็สิลงสีแล้วก็จัดส่ง ประตูด้านหน้าก็เป็นประตูบานทึบบานเลื่อน เป็นประตูบานใหญ่เลยจ้า หน้าต่างมีสองชุดก็เป็นบานทึบ นี่ก็เป็นพื้นไม้ ชมไม้แบบยังบ่ได้ลงสีไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ไม้ที่ทางร้านนำมาเฮ็ด บุผนังก็บุด้วยไม้อัด ถ้าไผอยากได้ไม้ล้วนทั้งเบิดก็สามารถสั่งได้จ้า ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้ ประตูต่อเติมด้านหลังก็เป็นบานทึบ ประตูด้านหลังนี่จะเป็นแบบบานเปิด ราคาบ้านลุงหารทุกหลังที่แจ้งไปก็คือเป็นราคาพร้อมติดตั้งฟรี ในส่วนของกระจกที่ต้องติดทางร้านก็ติดให้ฟรีเนาะ แต่ว่าสำหรับบ้านหลังใดมีห้องน้ำ ทางร้านก็จะเฮ็ดเป็นห้องไว้ให้ ปูพื้นสำเร็จไว้ให้ แต่ว่าลูกค้าต้องเอาไปต่อเติมสุขภัณฑ์เอง ติดกระเบื้องเอง ทางร้านบ่ได้เฮ็ดให้เนาะ จะเฮ็ดให้แค่เป็นห้อง แต่ว่าสำหรับบ้านหลังนี้คือบ่ได้เอาห้องน้ำ บ่ได้เอาบันได บ่ได้เอาม้านั่งด้านหน้า ส่งแบบนี้เลย อยู่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็สามารถต่อรองคุยกับทางร้านได้จ้า หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากได้บ้านลุงหารก็ติดต่อทางร้านโดยตรงเลยเด้อจ้าเด้อ ทางช่องก็แนบเบอร์โทรไว้ให้อยู่ท้ายคลิป เบิ่งจบคลิปก็จะมีนามบัตรของทางร้าน หรือว่าไผฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถกดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิปจะมีคำอธิบายของบ้าน ที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย สามารถไปเบิ่งได้ คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเราเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุข คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า